วิบากของกรรม ที่บุคคลไม่ควรเข้าไปคิด คือใคร ฆ่าใครแล้วจะไปส่งผลอย่างไรคนนี้ป่วยเพราะไปเจออะไรมา ทำไมคนนี้พิการเพราะไปโดนอะไร นะไปทำกรรมอะไรมาอันเนี้ยเป็นอจินไตย หนึ่งในอจินไตย นะวิบากของกรรม ก็เป็นหนึ่งในอจินไตย วิบากของกรรมก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่บุคคลควรทราบคือวิบากในระดับของเวลา แต่นั้นเราจะทำอะไรมาไม่รู้ แต่ถ้าทำกรรมเนี้ยส่งผลในปัจจุบัน คือทำสมาธิ ผู้เจ้ากำลังบอกวิธีที่เมื่อเรากำลังอยู่กับกรรม กำลังเป็นผู้หลงยึดกรรมเป็นตัวตน ระหว่างทางเดินเพื่อการหลุดพ้นเนี่ยจะจัดระเบียบยังไงเพื่อให้อยู่ผาสุกนะ เพื่อไม่ให้กรรมเลวเนี่ยมันส่งผล มาในปัจจุบัน ดังนั้นเราก็รู้ว่ากรรมนี้ส่งผลในปัจจุบันเราก็ทำกรรมดีอันนี้ก่อนสิ มันจะได้ กรรมเลวจะได้ไม่ส่งผลในปัจจุบันให้เราไงใช่ไหม นั่นแหละมันเรื่องแค่นั้นแหละ ดังนั้นไม่ต้องไปกังวลเรื่องไอ้กรรมหายไปไหน นะ หายหมดเมื่อเราถอนอุปทานหมด ในรูปเวทนาสัญญาสังขารเพราะนี่มันคือกรรม แต่กรรมเนี่ยถ้าไม่มีวิญญาณไปตั้งก็เท่ากับกรรมยังไม่มีปรากฏ ดังนั้นในสี่ธาตุ ต้องมีวิญญาณเข้าไปตั้ง การที่วิญญาณเข้าไปตั้งบวกกับผืนนาจึงถูกเรียกอีกอย่างว่าเจตนา ถ้าตัวธาตุเพียวๆเนี่ยนะเรียกเขตตังคือผืนนา แต่ถ้าตัวธาตุนั้นมีวิญญาณไปตั้งแล้วจะถูกเรียกว่าเจตนา พระองค์ก็บอกว่าภิกขุทั้งหลายเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม อีกสามธาตุก็มีแต่ไม่มีวิญญาณไปตั้ง นะก็ไม่มีเจตนา นะ ดังนั้นกรรมจริงๆถ้าพูดถึงตัวบุคคลที่ทำเนี่ย มีแต่เจตนาเท่านั้นเป็นกรรม ถ้ากรรมเพียวๆอย่างเงี้ยไม่รู้ใคร นะวิญญาณของคนนี้ก็มาตั้งได้วิญญาณคนนี้ก็มาตั้งได้วิญญาณคนนี้ก็มาตั้งได้ตั้งได้หมด อันนี้เป็นธาตุกลางๆยังไม่มีผลอะไรต่อสัตตานังนั้น สัตตานัง ผู้ยึดวิญญาณไปตั้งตรงไหนผลปรากฏตรงนั้นทันที เนี่ย สี่ธาตุ แต่ถ้าเราถอนอุปทานได้หมด เท่ากับว่า กรรมก็ไม่มี ไม่มีในที่นี้คือไม่มีโดยความยึดถือว่าเป็นตัวเราของเรา ไม่ใช่ไม่มีเลยไม่ใช่ดินหายไปจากโลก เวทนาหายสาบสูญไปจากโลกนะไม่ใช่ นะ ถ้าตามธรรมชาติยังมีครบ พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วธาตุเหล่านี้ก็ยังมีครบ ให้วิญญาณเราไปตั้งไม่ได้หายไปไหน นะ